วันนี้แสนโชคดีกินผัดหมี่ป้าอ้อม
อย่าอ้อมล้อมป้าอ้อมมาช่วยกิน
อย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่ได้กิน
กิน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 ซ่า อาบอบนวด
สวัสดีครับวันนี้กับพวกเราซำมะกุ๋ย
สมากุย
ซำมะกุ๋ย
ดูสดชื่นนะมาแถวเนี้ย
สดชื่นมาก
ที่ที่คุ้นเคยที่ที่คุ้นเคย
ร้อนร้อนร้อน
อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำ
อยากอาบน้ำจังเลย
เดี๋ยวถ่ายงานเสร็จพามันไปอาบน้ำนะครับผมวันนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ
EP ที่ 7
โอ้อย่าพูดเหมือนมีเยอะดิวะ
7
เฮ้ย6 6 6 เพราะว่า EP ที่แล้ว5
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จุดไฟหก
จะเป็นอะไรไปดูกันเองคนที่ดูอ่ะ
นะครับผมวันนี้ พวกเรามาถ่ายโคราชนะครับผมในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เราจะมากินผัดหมี่กันผัดหมี่ป้าอ้อมร้านนี้ชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่ครับ
เรามีเขาเรียกว่าความเผ็ดหลายระดับใช่ไหม
ใช่ครับ
มีระดับไหนบ้างครับคุณบูม
มีเขาจะเรียกว่ามีระดับอนุบาลประถมมัธยมปริญญาและระดับเผ็ดที่สุดของร้านนี้คือระดับปริญญาใจนะครับผม
โอ้ยเฮียชื่อน่าเสียวชิบหายอะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไป
วันนี้ผมมาดูนะครับว่าร้านผัดหมี่วันนี้คนเยอะหรือเปล่ามาดูกันมาดูกัน รู้สึกว่าน่าจะแบบ อร่อยน่าดูคนต่อคิวเยอะเยอะ โอ้โหดูดิ คนเยอะน่าดูนะครับ
ตอนแรกที่เรามาคนยืนรอเต็มเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย <laughs> ใส่ห่อกลับบ้าน ระหว่างรออาหารนะฮะ อีกสักแป๊บเดี๋ยวได้ดูว่าตอนนี้รอคิวกันก่อนว่าคนมันเยอะน่าดู
ไม่รับหรอก ก็ ตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งได้โต๊ะแล้วนะครับผมเพราะว่าคนเยอะมากรอคิวหน่อยครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็ เขาบอกว่าเป็นความเผ็ด เราแบบมาทุกระดับของร้านนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกัน
ก็เหมือนในเพลงเขาบอกอะโตแล้วมีหมอยแล้ว
เกี่ยวเหี้ย
อ๋อย
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเหี้ยเลย
มีปริญญาตรี
มีความสุขอะไรนะนั่งเล่นโทรศัพท์คนเดียวเนี่ย นัดใครไว้หรือเปล่า
คุณว่ากันได้
ตอนแรกคนมันเยอะกว่านี้นะ หมายถึงว่ารอเห็นยืนรอคิว แต่ว่า น่าจะได้กันแล้วอะ
นะครับผมตอนนี้เมนูของป้าอ้อมก็มาครบ ทุกเมนูแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ความระดับอนุบาล ประถม ความเผ็ดระดับมัธยมนะครับผม เผ็ดระดับปริญญาและที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดเลยนะครับนั่นก็คือระดับปริญญาใจนะครับผม จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองชิมไล่ step กันไปไล่ระดับความเผ็ดกันไปเลยนะครับผม มาเริ่มกันเลย
ลองทีละอย่างก่อน เรามาดูนะครับวันนี้ว่าจะลอง มันชื่ออะไรนะ
ระดับอนุบาล
อนุบาลเราจะมาลองก่อนว่าอนุบาลมันเป็นยังไง
ระดับอนุบาล นุ่มๆคลีนๆใสๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะครับผมหอมอร่อย
รู้สึกว่านี้เขาจะไม่ใส่พริก
ก็ความชื่อเลย
ไม่ไหวพริก ต่อไปก็
เนี่ย
เนี่ย
ระดับ ประถม โอ้มีไข่ด้วย
แต่อร่อยนะอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
โคตรอร่อย นี่ระดับประถมนะครับผม เฮ้ยพวกมึงอย่ากินเพลินนะมึงเหลือให้ตากล้องได้ไหม อยากให้ลอง จะมีส่วนที่เป็นไข่ด้วยนะครับผม อร่อยมากพอได้กินข้าวผัดหมี่บอกเลยว่าสุดยอด อย่าวนกลับมากินอันเดิมนะ เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติค่อยๆไล่ระดับไป อันนี้ก็จะเริ่มมีความเผ็ดมาเล็กน้อยมากนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นระดับ
อ่ะมาลอง
มัธยมนะครับผมมาลองมัธยมกันเลย สีสันก็ ส่วนตัวนะครับผมถ้าใครที่ว่า กินเผ็ดไม่ค่อยได้ผมแนะนำว่าเป็น
ระดับ3
ระดับประถม
ประถม
เอ้ย
มัธยม
มัธยม
มัธยมแม่งชื่อเยอะเลย
ถึงจะมีความเผ็ด
ผมชอบมัธยม
มันจะอะไรนะ
ชอบมัธยมมาก
เก่ง ชอบมัธยมเหรอมัธยมจะเป็นประมาณไหน
อร่อย
มองกล้องดิ
ไปอันนี้ ป.ตรี
ระดับต่อไปเป็นระดับปริญญานะครับผม ดูสีสันโอ้โห
เฮ้ย น่ากิน
โอ้พลาดส่วนที่เป็นไข่อีกแล้ว โอ้มันดีมากไข่ดีงามอ่ะ
ผมเป็นคน
ก็ถือว่า จัดนิดนึงแต่ไม่ถือว่าจัดจ้านมาก
อืม
จัดนิดนึงแต่ไม่ถือว่าจัดจ้านมากก็เพราะว่า กินได้ทั่วไปถ้าคนแบบชอบรสจัดนะ ก็ไม่ถือว่าไม่เผ็ดมาก
มาไฮไลท์
มาไฮไลท์นะครับผมของวันนี้ที่เรามา
นี่ นี่ ดูสีซะก่อน
กันวันนี้ แล้วให้มึงให้เปรียบเทียบสี
<chuckles>
ดูสีจานอื่นกับจานนี้ โคตรแตกต่างกัน แบบอนุบาลกับแบบปริญญาใจนะครับผมไฮไลท์ของวันนี้ มาเรามาลุยกันเลย
กูกินแล้วกูว่าน่าแสบตูดมากเลยอ่ะ
นี่แบบ
โอ้หายหมด
ไม่สั่น
รู้สึกได้
บอกเลยว่า พริกเป็นพริก
อืม
เผ็ดจริงๆรู้สึกเลยว่าเผ็ด
รู้สึกได้ เหมือน
เผ็ดเลยแหละ
ดูจิตสัญญาณเอ้ย ดูจิตวิญญาณเอ้ยถูกแล้ว
ดูจิตสัมผัสไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดและอยาก challenge ให้กับตัวเองว่าจะชอบกินเผ็ดได้มากไหม แนะนำมาลองนะครับผม
แต่จริงๆทุกจานคืออร่อยมากเลยนะ
อร่อย
อร่อย
มันจะเขาเรียกว่ามีความอร่อยในแบบเอกลักษณ์ของแต่ละแบบของมัน
อืม มันมีกลิ่นไม่ไหม้อ่ะชอบอ่ะชอบแบบนี้
ไม่แปลกใจเลยทำไมร้านนี้คนเยอะทุกวันนะครับผม
ตากล้องหิวนะฮะ
สั่งเลยครับ โอเคครับผม
พวกผมขออนุญาตไป รับประแดกเอ้ยรับประทานก่อนนะฮะ
ดูความเผ็ด เป็นไงคุณนัทเหงื่อออก
อร่อยครับผมอร่อย แต่ไม่ ส่วนตัวชอบกินเผ็ดไงผมเลยรู้สึกว่า เผ็ดกว่านี้ยังได้อยู่
เด็ดครับเด็ดเด็ดเด็ดเหมือนเด็กมหาลัย
เหมือนสคริปต์เดิมเป๊ะเลยนะ
<laughs>
นะครับผม
บอกเขาหน่อยดิว่าอยู่ที่ไหนจะตามมากินอ่ะ
สำหรับใครนะครับผม ที่ อยากมาสัมผัสความอร่อยแล้วก็ระดับความเผ็ด ของผัดหมี่ร้านป้าอ้อมนะผมเชิญได้ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผมเขตหนองบัวรองติดกับ เขตบ้านพักทหารหนองบัวรองนะครับผมราคา50 บาทแล้วก็60 บาทนะครับผม มาเชิญมาชิมกันได้เลยนะครับผม
กินดับความเผ็ดนะครับ ข้ามไปฝั่งตรงข้าม ครับ ถ้าคุณเผ็ดแล้วรู้สึกร้อน คุณข้ามไปอาบน้ำฝั่งตรงข้ามได้นะครับ
เล่นไม่ได้ไง เล่นไม่ได้ไงนี่ก็
เฮ้ยเก่งเก่ง เผ็ดไหม มีความรู้สึกเผ็ดใช่ไหม
อืม
แก้เผ็ดหน่อยแก้เผ็ดหน่อย นัดเผ็ดไหม
ไม่ครับผมไม่เผ็ดผมบอกตั้งแรกแล้ว
ต่อเผ็ดไหม
แล้วอิ่มอะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้พวกเราซำมะกุ๋ยลาไปก่อนนะครับผม EP นี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะมารีวิวให้ทุกคน ได้เห็นนะครับผมร้านอาหารอีกเจ้าหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น ที่มีชื่อเสียงใน เมืองโคราชนะครับผม ผัดหมี่ป้าอ้อมอย่าลืมมาชิมกันนะครับผม
อร่อยครับอร่อยอร่อยจริงๆหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ไม่เมคเลย
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
สั่งกลับบ้านด้วย
นี่ มีสั่งกลับบ้าน อีก 2 กล่องนะครับผม
<laughs>
วันนี้พวกเราซำมะกุ๋ยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมีน้ำอยู่ไปตักน้ำมากินก่อน